นั้นพระองค์จึงบอกว่าอันเนี้ยคือการแสดงธรรมที่บริสุทธิ์ แสดงธรรมเพื่อให้เขาเข้าใจ นะ ไม่ใช่เพื่อให้เขาเลื่อมใส ใช่ไหม ด้วยความเข้าใจนี่แหละเดี๋ยวความเลื่อมใสมันตามมา แต่ไม่ใช่เลื่อมใสเพราะว่าโอ้โหแหมเสียงท่านเพราะนะอันนั้นอันนี้นะอันนั้นมันเป็นกามคุณ นะ แต่อันนี้มันเป็นความเลื่อมใสในเนื้อธรรม นะ ความเข้าใจในอรรถในธรรมซึ่งมันจะยังศรัทธาที่ยังลงมั่นได้มากกว่า นะ ไม่ใช่ศรัทธาแบบผิวเผิน แล้วก็จะเป็นศรัทธาที่เห็นถึงความสำคัญ ของการรู้อริยสัจสี่ นะว่า บทสี่เนี่ยนะบทแห่งธรรมสี่อย่างเนี่ย มันคือเรื่องสำคัญที่สุดเร่งด่วนที่สุดในชีวิตนะ ที่เราจะต้องรู้ และเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ย เรื่องอื่นๆเนี่ย ที่เป็นปัญหาเป็นความทุกข์ในชีวิตของเราเนี่ย มันเป็นเรื่องเล็กหมดเลย นะเพราะเรารู้คติที่ไป นะ ว่า <coughs> เราจะมีคติที่ไปอย่างไร และด้วยการมีพระธรรมเนี่ยธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม นะ นั้นโอกาสที่เราจะ เป็นอยู่ได้อย่าง ดีนะมีคุณภาพนะ อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมเนี่ยนะ มันก็จะเกิดขึ้นตามธรรมตามกรรมของเราที่ได้สร้างเอาไว้นะ นั้นอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เพราะเราจะไม่สร้างนวกรรมกรรมใหม่ที่เป็นด้านอกุศล นะ ส่วนอดีตนั้นแก้ไขไม่ได้แล้ว นะล่วงไปแล้ว เราก็ไม่ไปคำนึงถึงไม่ไปกังวล นะ ถ้ากรรมในอดีตไม่มีนะปัจจุบันมันก็ไม่มีถ้าปัจจุบันไม่มี อนาคตมันก็ไม่มี เพราะในอดีตเนี่ยเรายึดมันเลยนำพามาถึงปัจจุบัน นะแต่ถ้าปัจจุบันเนี่ย เราเข้าใจเราปล่อยวาง เราละผืนนาได้ ไม่ให้วิญญาณเนี่ยไปตั้งอยู่ อนาคตเนี่ย ภพใหม่ก็ไม่มี เมื่อภพไม่มีเนี่ยชาติก็ไม่มีเมื่อชาติไม่มีชรามรณะไม่มี ระบบของการเกิดแก่เจ็บตายก็จะไม่มี นะ เราก็สามารถอยู่ใน สภาพธรรมที่เรียกว่า อสังขตะได้นะหรือก็คือนิพพานนั่นเอง นะ